อือหือดูดิเฮ้ยไม่ก็ผ่าไม่ยากไงอ๋อข้างในมันไม่มีกระดูกไง
มันมีหนูมันเป็นเอ็นเอ็นที่มันหล่อลื่นมันเนี่ยหรือเจอในหมวกกำเที่ยวอ่ะโอ้
มา แต่ตอนนี้กินไม่ได้นะเหนียวเลยยังไม่สุกด้วย
โอ้
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วครับดูได้ของเด็ดมายังไม่บอกนะไปเดี๋ยวไปเปิดดูพร้อมกับพ่อดีกว่า เราตองเหรอนี่ของเด็ดดูรับรองเด็ดแน่นอนเอาติดไม้ก่อนติดไม้ก่อน ติดไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดดูอ่ะเอาจับเลยเด็ดมากไม่ต้องทำอะไรเยอะครับเขาทำมาให้บางส่วนละถ้าเกิดเขาไม่ทำนี่เราต้องทำต้องใช้ไฟ
ยัง
เผาอะพอลองเปิดดู ปึ๊บ
เอา เออ ไอ้เขาทำเขาขูดเขาเผาดูเนี่ย
เขาเผาแล้วเผาแล้ว ได้มาสามอัน
โอ้โห
เขาทำเป็นกองเป็นกองไว้อะ
เออ
เขาเผาเขาขูดให้แล้วพ่อ
อันนี้อันนี้ก็ขุดยักษ์ทำยังกันเนอะ
จริงๆผมจะเอาที่แบบเป็นสดๆแต่ว่ามันไม่มีถ้ามีอ่ะเราก็มาเผาให้คุณผู้ชมได้ดู
อืมไม่ได้ต้องเผาเลยเผาคนนี้เขาอ่ะ
เออ
อันนี้เนี่ยจำเนี่ยหม้อขนาดนี้
ใช่เอาบอกก่อนที่อะไรเนี่ยบางคนจะ
อันนี้
อ่ะนี่คืออะไรพ่อบางคนอาจจะไม่รู้จักนะ
ขาวัวนะ ขาวัวอ่ะ
ขาวัว
กลุ่มกลุ่มตีนมันจะขาเป็นกลุ่มตีน
เออใช่ อันนี้พ่อเรียกกลุ่มตินนะ
กลุ่มตีนกลุ่มตีนวัว
กลุ่มตีนวัว มันคล้ายๆถ้าหมูอะถ้าเขาต้มอะถ้าเขาทำพะโล้เขาเรียกว่าคากิถ้าเป็นหมูนะ
โอ้โห นี่ เออ อันเนี้ยเนี่ย
ถ้าเป็นวัวนี่เรียกว่าอะไรกลุ่ม
ขา กลุ่มกลุ่มตีน
ถ้าเป็นหมูเขาเรียกคากิ
เออหัวนั่นแหละอืม
อันนี้อันนี้ไม่ครบตัวนะ <laughs> สามสามขา
สามสามขากันเนี่ยสามกลุ่มกันเนี่ย
เออ ทำอะไรทำอะไรดี
อันเนี้ย
ครับ
ตอกโจเนอะ
จอ
อืมโจโจ
ไม่งั้นไม่เปื่อยไม่นุ่มเนาะ
อืมจอกใจเย็นๆก่อนโจโอ้โทษทางไรตีอ่ะเดี๋ยว
จอนี่คล้ายๆตุ๋นนะคุณผู้ชม
เหมาะ ค่อยๆตูนะ
ใส่ยาใส่เนื้อด้วย
เออใส่เลยอย่าใส่เนื้อ
อืมเด็ดแน่นอน
อย่าใส่เนื้อจนจนเขาตอนมันไรตีก็ใส่
เครื่องมันก็ไม่เยอะนะคือน้ำลายเราแล้วเนี่ย
อืมบากะอันนี้นะ
ลองนึกถึงภาพมันนุ่มๆแถวเนี้ยแถวเนี้ยมันเป็นเอ็นเป็นเนื้อนุ่มหมดเลยเนี่ยแถ้วเนี้ย
โอ กืบกืบดีเนอะมันมันบอกให้มีนะกลุ่มตีนบอกให้มันเนี่ยอันนี้อร่อยเนี่ยทำมันเนี้ย
ใช่มัน งั้นก็เมนู
มันเนี้ย โจโจกลุ่มตีน
ง่ายๆ จอกลุ่มติ๋น
โจกลุ่มตีนวัว
มันเครื่องมันง่ายจริงครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันใช้เวลา
ง่ายกะ ใช้เวลา
น่าจะจะต้องเป็นทั้งวันอะต้องไฟอ่อนไม่งั้นก็
อืมนั่นแหละ
ถ้าเราใช้ไฟแรงที่เราเคยทำอะ
มันอย่างไรมันเละละไปมันเปียมุ
<laughs> มันจะเละ
มันมันได้ต้องใจ
มันจะเละมันจะลุ่ย
ต้องใจเย็นๆกว่าอันนี้นะ
ใช่ครับล้างซะหน่อยล้างซะหน่อย
ล้างหน่อยนะ มันมันก็สะอาดดีอยู่แล้วนี่นะ
อืมมันก็จะมีเศษที่เขาเผาเลยเพราะ
นี่อย่างไร อืม
อันนี้ผ่าหน่อยเนาะ
ผ่ากะอันนี้ผมผ่าย้อยเนอะพอผ่ากึ่งกลางเพาะ
ผ่าครึ่งเนาะ
ผ่าครึ่งเลยเพาะ
อันนี้คือวัวเกือบหนึ่งตัว
เลยมาเลยมาเลยมาทำกลุ่มทำกลุ่ม
อืมทำกลุ่ม ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง
เฮ้ยไม่ก็ผ่าไม่ยากไงอ๋อข้างในมันไม่มีกระดูกไง
มันมีหนูเท้าเท้ากกอีกก็แข็งกว่านึงแมตีมันทำแมตีในก็เลยนะคนนะกกบางเอีย
มันจะเป็น ครับ ชิ้นใหญ่เนี่ยเนาะ
อันไหนอ่ะอันไหนอ่ะมันชุดยอดเลยนะ
เนี่ย อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรมันไขมันเหรอหรือว่าเอ็น
อันเนี้ย
เหมือนเป็นไขเอ็นนะ
มันเป็นเอ็นเอ็นที่มันหล่อลื่นมันเนี่ยมันจะไขอันนี้มันจะไข
อ๋อ
มันก็มันใจนะมันมันมันกึบกึบเนี่ยอร่อยเจ๊นี่นะ
คนส่วน น้อยนะที่จะกินเป็นนะคุณผู้ชมบางคนเขาไม่กินนะเขากินแต่เนื้อ
อืมนี่
เนี่ยอุ้ย
ถ้ามันทำทำตูนมันกินได้รู้เขาคู่เขาพัดถึงอะไรก็ไม่ได้เอาไหน
มันเหนียวเนาะ
ต้อง เหนียวต้องตูนต้องนึ่งอ่ะนึ่งเป็นบ้านบุญเออ
อือหือดูดิตึ๊ดตึ๊ด
อืม นี่
เหมาะ
เดี๋ยวเจอในหมวกกำเที่ยวอะปิดก่อน
มา ไปเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องกันครับเริ่มจากแกะหอมแขกก่อน
อืม
จอนี่ขาดไม่ได้ครับหอมแขกเนี่ยมันต้องมี
อืมต้องต้องใส่นะหอมเลยนะ
หรือว่าเมนูจอนี่มาจากอินเดียแล้วอินเดียก็ขาดไม่ได้นะ
<laughs>
ขาดหอมแขกไม่ได้ครับอ่ะเครื่องเรามีหอมแขก
หอมแขก
กระเทียม
เทียม
มะเขือเทศพริกพริกแห้งนะครับอันนี้เน้นเอาสีนะความเผ็ดนี่เดี๋ยวเนี่ยมีพริกสดนู่นอยู่เนาะใส่พริกใส่พริกสดนั่นเข้าไปด้วยเครื่องปรุงเกลือชูรส
อืม อืมนี่ก่ะ
น้ำมัน
อืมผงขมิ้น
เออผงขมิ้นแล้วก็ยาใส่เนื้อ
อืม
ยาใส่เนื้อใส่ตอนกินครับผงขมิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามา
มากิน นี่ใส่เกลือด้วย
เกลือสักหน่อย
ตามด้วยเกลือ
จะได้โขลกง่ายครับ
นี่ประมาณนี้นะใส่หอมขาวลงไป อืม
ตามด้วยหอมแขกครับ โขลกหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากเพราะยังไงจอมันละลายหมดอยู่แล้วครับ
นี่ประมาณนี้เลยละไปไปผัดละถ้าลงเจงลงเตาละเอา
หม้อเลย
เออหม้อกระทะ
ปกติใช้แต่กระทะครับ
นี่นะ
จัดหม้อแล้วกันทั้งตุ๋นนะครับวันนี้มันจะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวหวานเนาะหอม
อือฮึ
เป็นรสชาติของมันใส่แล้วจะครบเครื่องครับใส่น้ำมันลงผัดเครื่องสักหน่อย น้ำมันร้อนเตรียมเครื่องใส่ลงไปโอ้ย
เอาละครับเอาละครับผม โอ้โห
ผัดให้หอมๆครับ เกลือนี่ครึ่งหนึ่งนะพ่ออย่าลืมนะ
เกลือครึ่งละ
<laughs> ก็เมื่อกี้ที่เราโขลกไง
นี่นี่ เออในชูรสนะครับนี่เกลือ ผงขมิ้น
อืมผงขมิ้นครับตามด้วยมะเขือเทศพริกครับใส่ลงเป็นลูกเลย ผัดนี้สักหน่อยใส่กลุ่มตีนวัวลงไปครับ
มากับนี้ใส่นี่กลุ่มตีนลงไปโอ้โหใส่เลย
ตีนใส่เลยเนาะ โอ้ย กลิ่นนี้หอมแล้วเนี่ย
โอ้โห
แต่ตอนนี้กินไม่ได้นะเหนียวเลยยังไม่สุกด้วย
โอ้ จุ่มว่างก็กินได้เนอะ
ไม่ได้ไม่ได้ผมว่าเนี่ยต้องตุ๋นทั้งวันนะครับ
จุ่มอะไรที่นั่นละเดี๋ยวเย็นๆก่อน
อาจจะต้องตุ๋นกันข้ามคืนเลยครับเนี่ยเพื่อที่จะให้มันเปื่อยนุ่มครับ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันก็จะเละ
โอ้ท่อน่าสุดยอดละนี่ประมาณนี้ได้แล้วนะใส่น้ำแล้วเนี่ย
ผัดให้เข้ากันนี้ก็ตามด้วยน้ำครับ
นี่ครับใส่น้ำลงไปละ
นี่แหละ จอตอนนี้นะครับ น้ำเยอะไหมพ่อเดี๋ยวมันจะแห้งไหมเนี่ย ฮะ
อันไหน
น้ำ
โอ้สองน้ำบุญเออ
สองน้ำผมกลัวไม่เปื่อยด้วยเนี่ย
สองน้ำสามน้ำบุญอ่ะเอาละครับตอนนี้เจ้า เจ้าไฟจะทำงานละ
ถ้ามันเดือดแล้วเราจะใช้ไฟอ่อนเลยเนาะค่อยๆเดือดบุ๊กบุ๊กบุ๊กเงี้ยแต่ตอนนี้ไฟแรงครับให้มันเดือดบุ๊กบุ๊กก่อนพอมันเดือดปุ๊บนี่จะอ่อนไฟให้มันแบบแค่พอเดือดนิดหน่อยนะครับ
เออนั่นแหละ ปิดฝาไปแล้วครับ
เหมือนไฟถ่านเนาะ
นั่นแหละ
มันจะนุ่มดีมาอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับรอให้ไฟทำงานไปถ้าเดือดแล้วก็เบาไฟแค่นั้นนะครับ
เออนั่นแหละ กลุ่มมันนะ
กลุ่มตีนจอ
เออกลุ่มที่โจ
กับบรรยากาศบ้านป่าไผ่ครับ
อันนี้ถ้าเขาโจเนี่ยเขาสองเอียด ตุนไม่จนจนได้ตีบุนะ
ใช่ ตุนจอคือตุนนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่วันที่สองแล้วครับเมื่อวานไม่ทันได้กินเอาพ่อตินไม้หน่อยกลุ่มตีนวัวเราเป็นไงบ้าง
หมอกอ่ะมันไปใส่ผงนั่นนานที่ก็ใส่ในแค่หมอก
อ๋อ ปึ๊บนี่ตุนไว้ทั้งคืนไหมหรือว่าเมื่อคืนเก็บอยู่
โอ้ เจี๊ยบปอทางกระชิวผลกลมตรงนักเนี่ย
อ๋อ
พอตุนทั้งคืนนั่นใส่ไผ่นักตักตักหมอกหมอกไผ่วอกวอกนั่นน่ะ
อ๋อให้มันเดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
เออนั่นน่ะ
แค่แค่ค่อยๆเดือดเนาะ
สองอันนะ ค่อยๆเลือดไปแหละ
อันนี้เราไม่ได้ใช้ไฟแรงเลยนะ
ไปผอรู้หมอกขนาดละ
นุ่น
นี่มันเลยใช้นี่ได้
ยังอันนี้พ่อเตรียมอะไรไว้อ่ะ
นะ
พ่ออะไรนะทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะอ๋อไปกาประกาศมาพี่อะไรครับเขามีอ่ะ
อ๋อนี่แหละทีเด็ดทีเด็ด
มาใส่อันนั้นก่อนมันเลยที่ละ
ยาใส่เนื้อในหน้าตาเป็นไงขอดูหน่อยครับ
นี่ไพ่มันต้องเอาหนักเลย
ตึนดึน
นี่
โอ้โอ้คุณผู้ชม
<laughs> มา
ดูสีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยครับมันมืดดูดิ
อืมฝนตกละฝนตกละอืม
โอ้ยฝนจะตกฝนตกแล้วเนี่ย ต้องกินข้างในแล้วมั้งพ่อ
แรกอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
นี่
อันนี้จากพริกแดงแล้วนั่นน่ะที่เราโขกอ่ะ
อืมนี่นะ นะใส่นี่เลย
แล้วก็เป็นน้ำมันจาก
นี่นะ
กลุ่มตีนเนี่ยเอาเลยพ่อ
ใส่เนอะ
ใส่ทีเด็ดของเรา อือหือ
โธ่นี่
หอมแน่นอนโอ้ย
เขาเฉยก็ก็เรียกปกออกละ
อุ้ยกลิ่นขึ้นมาเลย
ปกละ อืมเข้ากันขนาดนะเออเธอเหมาะ
โอ้
ปิดผาไปหน่อย
กินฮะกินฮะเข้ากันมากคุณผู้ชม
เข้านะพอเขาโจนื้อโจอย่างเฉยนี่นะเท่าผมเฉย
โอ้ ยาใส่เนื้อเนี่ยขอดูผงหนึ่งพ่อ
เนี่ย
ผงยาใส่เนื้อนี่ครับ
สมุนไพรทั้งนั้นนี่
สมุนไพร
เออผิดป้อมผิดช้างอย่างมันเลี้ยงยางสปาสเปียละอันที่เป็นเออที่เป็น
พริกพริกคางคืออะไร สมุนไพรเนาะ
สมุนไพรอะ
อันนี้เอาไงได้แล้วมั้ง
ไรละ
โอ้ฝนก็มาแล้วครับ
เอาละบอกบอกละบอกบอกละ
เดี๋ยวเราจะน่าจะตักเอามั้งพ่อผมว่าน่าจะไม่หมดอะถ้าเทมันเยอะกัน
อืม เออเป็นละ
ปึ๊บ
โคตร
ดูสีมันนะคุณผู้ชม
เท่า เอออร่อย
กลิ่นนี่หอมเลย
หอมเลยเนี่ย
มันจะเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะคุณผู้ชมไม่มันไม่เหมือนส่วนอื่นนะ ปึ๊บ กลิ่นยาใส่เนื้อออกมาคุณผู้ชม หรือเอาใส่หมดเลยเนาะ
อืม
เรากินทีละชิ้นอยู่แล้วอะเนาะ
อืมสมมติอะไร
ใส่หมดเลยใส่หมดเลยนี่ ดีนะคุณผู้ชมเรามีหลังคาตรงนี้หน่อยอ่ะเนี่ยฝนก็เลยไม่โดนเรานะไม่งั้นกินไม่ได้นะเนี่ย มาครับมาครับ
โอ้
จัดกับบรรยากาศฝนตก
กิน กินยาแข็งเนื้อมันขึ้นในขนาดละ
เออเนี่ยครับดูฝนตกแรงมาก ดีนะครับที่เราได้สร้างกระท่อมนี้ไว้นะ
ถ้าไม่ช้างอยู่มาวะ
ถ้าไม่สร้างนี่จบเลยสีมันอาจจะมืดหน่อยนะครับไม่เป็นไร
โอ้ป่ะ
จัดเลยคำแรกว่า
เอาละครับ
โอ้เปื่อยกำลังดีคุณผู้ชม
ฮะ
เนี่ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ย โอ้
ร้อนด้วย
มันมาเลย
คำแรกคำแรกคุณผู้ชม
ว้านี่
อื้อหือนุ่มๆโอ้กลิ่นกลิ่นยาใส่เนื้อคุณผู้ชมออกมาเลยอ่ะ
อื ม
มันเข้ากับเนื้อจริงๆนะกลิ่นยาใส่เนื้อเนี่ย เป็นไงครับระวังเสาข้างหลังนะพ่อ
อี้ก็โมขนาด อีกโมขนาด อีก็อีก็โมขนาด โอ้โห มันหนึบหนึบดีเนอะกินเข้าดีขนาด เนี่ยผมจะใช้เนื้อที่มันพลาดนะ
เนาะ
เนี่ยถูดยอดเลยอ่ะ
สุดยอด
เออทนนำเนี่ยเนาะ
สีแดงๆนี่คือจากพริกนะครับที่เราโขลกนะพริกแห้ง
อัดท่า มา นี่
อื
อืม
ม
อืม อืม สุดยอดเลยว่ะ หลังผมนะ
โอ้ย เนี่ยไอ้ที่มันหุ้มกระดูกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้มันเหมือนเป็นเนื้อหน่อยนะเนี่ย
เออเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
อืม
เหมาะ
เออฝนตกก็ไม่กลัวครับ
อืม
เนี่ยธรรมชาติเสียดายอย่างเดียวผมไม่ได้เอาไฟมานะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหาไฟสปอตไลท์ส่องครับเวลาฝนตกมันจะมืดๆหน่อยนะครับ
นี่เข้ามาคุกเขาวิเนอร์นำมันนะ
ครับ
นี่
โอ้
อืม เหมาะเหมาะเหมาะ
เนาะ
มันต้องอย่างอี้อ่ะ
นี่ไงที่บอกว่าเป็นไข่หรือเป็นอะไรนะที่แบบว่าไม่ใช่ไข่เป็นอะไรมันมันอะ
เป็นมันนะถ้าเป็นไข่มันได้หมดเดียวอ่ะ
เนี่ย เออ เป็นมันแบบเหมือนมันกระดูกอะ
ถ้ามันถ้ามันหมอนนะเอาเป็นกลุ่มกลุ่มเลยมันห่อนยิ้มไร ร้อนขนาดละนี่
อื้อหือ
อืมอ่า อืม
เบาะมาครับมานั่งกินด้วยนะครับผม
อืม
ไปนะ
มามา
สุดยอดครับกลุ่มตีนวัว ปึ๊บนะ มา มาครับกินข้าวกันโอ้โหเปียกหมดเลย ฝนตกหนักนะครับไม่ใช่ตกเบาๆเนี่ย จัดตรงไหนดีวะ
อืม
อร่อยทุกตรงเหรอ
ตัวอ่อนละ อืม
ผมผมไม่ค่อยร้อนแล้ววะจับได้แล้วกลุ่มตินกลุ่มติน
อืมกินได้หมดเลย
หนึ่งชิ้นครับน่าจะหมดอยู่ จัดมาเลย อืม อืม หอมยาใส่เนื้อ
เข้ากันนะ ตอนนี้ขนาดนั้น
อืม
คงจะใช้เนื้อถ้าพับโจกินกลุ่มกินวัวนะ
สุดยอด ลองดูน้ำอ่ะ
ประมาณนี้ผมนั่งดีอ่ะ
อืม ไม่เหนียวแล้วก็ไม่เละ
อืมให้
กำลังดีจริงพ่อมันกรึบกรึบแบบ
ไม่ต้องให้อ่อนๆหาเสือไผ่ย่างก็โทษได้
อืม
ตุนเลยฮะ
สุดยอด อืม ตกก็ตกไปเลยครับฝน เนี่ย ตอนนี้เนี่ย
อืม หอมจังนะ
อืมตรงนี้มัน
อืมนั่นแหละ
หอมหอม เอออร่อยนะเนี่ย อืม อืม อืมมีหอมแขกด้วย กินเสร็จก็ล้างเนี่ยล้างน้ำฝนที่มาก็นอนเลย
อืมนั่นแหละ
<laughs>
จะขึ้นกับตกตกน้อยๆนะ
ครับ อือหือ น้ำไหล เตาเราเราก็สังกะสีปิดไว้นะ เดี๋ยวเราจะทำเตาเล็กไว้ข้างบนนะครับเวลาไว้ทำอาหารหน้าฝนเนาะ
อืมนั่นแหละ
ฝนตกเนี้ย เตาแบบแต่ไม่ใหญ่มากแต่ถ้าทำอะไรใหญ่ๆตุนๆนี้รอทำฝนไม่ตกเราทำข้างหน้านี้ อืม เด็ด ฝนตกเนี้ยครับกินข้าวเสร็จอะต้องไปดูนา
อืมเนี่ยน้ำขึ้นอ่ะ
ครับเพราะว่าล่าสุดเราเอาเครื่องไปไว้ในนาคืนละ ที่เราไปสูบปลา กลัวแบบว่าน้ำมา
น้ำถ้าน้ำมามันออกยาก
อืม
เดี๋ยวผม
เขากี่กลุ่มละ
ผมละ
เออแล้วผมก็กลุ่มแล้วนะ <laughs> เพราะมันมีมันมีกี่อันอะ
คือหกหก
หกเนาะ
อืม
ก็มีมีสาม
สาม อืม
มีสามก็เป็นหก ปึ๊บปึ๊บผมมาว่าอย่างนี้เลย จะได้หายร้อนครับ อืม อืม โอ้พ่อ
อืม
อันนี้จะเปื่อยกว่าหน่อย ลองชิมดู
อืม
อืม
เนื้อเปื่อยอ่ะนี่อ๋อเอาเลย
นะ อืม เออร้อน โอ้ย นะครับ ดูใกล้ๆ
อืมอืม
ดูความดึงมันอะดึงอะ อืม
โอ้เหมาะ
อืม ผมว่าแบบนี้เคี้ยวหน่อยอร่อยกว่า
อืม
ให้เคี้ยวหน่อยๆอ่ะ
นี่แหละ แต่เกี๊ยวนิดหน่อยจุดๆนี่
อืม
อืม
ถ้ามันแบบละลายเลยมันก็อีกรสชาติหนึ่งเนาะ
อืม
เออร้อน อืม
อืม ครับกินแล้ว
อืม ของกลุ่มนี้จะอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้ว
ได้
อืม
ฉะนั้นเรากินคนละขา
อืมนั่นน่ะ
คนละเนาะคนละขีดคนละ ขาถูกไหม
มาขายอิ่มแล้วเนี่ย
อืม ผมนึกว่าไม่นึกถึงอะไร ของ คน ปากีหรืออะไรสักอย่างเพราะเขาทำอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้เครื่องเหมือนเรานะเขาตุ๋นออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็เอาขนมปังเขาคุยกินอ่ะ
เหมือนปังคุยเอาไว้
อืม สีจะออกอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
เขาใส่เครื่องจูนเขานั่นแหละ
อืม
เนาะ
ครับ หมดไหมน่ะ
อืม <laughs> โอ้เอา อืม
ไม่เอาไม่ไหวแล้ว ทั้งหมดไม่เป็นไรพ่อว่าเนี่ยเวลาอยู่ในกระท่อมเนี่ยแล้วแล้วฝนตกอ่ะคุณผู้ชม นึกถึงตอนที่ เราทำคลิปใหม่ๆอ่ะที่เราทำอะไรนะ
อืม
ที่ป้าจอม
อืมนะ
ผมจำได้อยู่แล้วคั่วแล้วคั่วไก่ด้วย แล้วถ่ายกันในนี้มืดๆหน่อย ไม่แน่ใจว่าใครจำคลิป เก่าๆของเราได้ครับตอนนั้นก็เนี่ยหน้าฝนเดี๋ยวผมจะหาไฟโซลาร์เซลล์มานะครับชาร์จไว้แล้วก็เวลาฝนตกเนี้ยเอามาส่องเนาะส่องหน้าเราถ่ายมันจะได้สว่างนะครับแล้วหันหลัง
อืม
ไปทางที่ฝนตกจะได้เห็นบรรยากาศฝนตกด้วยนี่ทางนี้ก็ยังเห็นอยู่เลยนะ เนี่ยฝนตกจากคาเนี่ยหาดูยากนะอย่างนี้นะพ่อเนี่ยฝนตกจากคาบึกบึกเนี้ยหาดูยากนะ
อืม อืม
ในเมืองไม่มีมีแต่มีแต่กระเบื้องสังกะสีไงพ่อ
อืมเนาะ ได้กันหรอ
อืมเนี่ยมันจะเป็นตุ่มเล็กๆแล้วค่อยหยดลงเงี้ย ตึ๊ก
แล้วก็
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เขาเฮียนในช่วงนี้จับละ สวมจิ้งหน่อย
ใช่
มุงคาดอกจิ้งหน่อย
อืม จริงก็คือชันนะให้ให้หลังคามันชันหน่อยน้ำมันจะได้ไหลดี
อืม นั่นแหละ
น้ำฝนมันจะไม่รั่วเนี่ยเราทำไม่รั่วเลย
ถ้า ถ้าผลถ้าผลยั่งมันก็มันก็ยศละ
อืมมันแห้งแล้ว
ถ้ามันมันเปื้อไปหน่อยมันอยู่คำฮะนะเต็มตรองละ
โอเควันนี้มานี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับโตกหุ่นกินโวเฉยยาเสนอหกยาเสนอโอ้โห
อีกคนชิ้นอีกคนชิ้น
เอาลมเชี่ยงละ
<laughs>